เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าที่แปลงสวยพร้อมกิจการรีสอร์ทให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมเลือกสานต่อกันนะครับ ประกอบกิจการสานต่อได้เลยรีสอร์ทเพิ่งเปิดใหม่นะครับ นี่ครับมีหลายห้องนะครับพื้นที่2ไร่85ตารางวา มีห้องพักให้ถึง 12 หลังเลยครับ12 หลังนะครับไม่ใช่12 ห้อง 12 หลังเป็นหลัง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 ครับ ปัจจุบันก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับมีผู้เข้าชมบรรยากาศดีวิวดีใกล้ชิดธรรมชาติมีทะเลหมอกด้วยวิวภูเขาติดลาดยาง ราคาไม่เวอร์นะครับจาก5ล้าน9ตอนนี้ลดราคาไปเลยครับเหลือเพียง5ล้าน5เท่านั้นเองลดไปเลย400,000เจ้าของขายเพราะว่าย้ายไปต่างประเทศนะครับสามารถเปิดกิจการสานต่อได้เลยพื้นที่2ไร่85ตารางวา กับห้อง12หลังในราคา5ล้าน5นี่ก็คุ้มๆอยู่นะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาพื้นที่ทำกิจการรีสอร์ทครับมีทะเลหมอกด้วยราคาสุดคุ้มเพิ่งเปิดได้ไม่นานปัจจุบันก็ยังเปิดอยู่ครับ ดูกันเรื่อยๆรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับแปลงนี้อยู่หนองเรือจังหวัดขอนแก่น สภาพใหม่เลยนะครับ มีพิกัด GPS ให้ด้วยครับอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหา GPS ไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ไปดูสถานที่จริงก่อนได้เปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางก่อนได้ครับหรือจะนัดดูที่ดูบ้านสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อกับเจ้าของได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย อากาศดีมีผู้ใช้บริการอยู่เรื่อยๆครับไม่ขาดสาย สภาพสวยสะอาดนะครับมีทั้งเป็นบ้านนอกดาวน์และก็บ้านปูน สนใจสายตรงเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ